สำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะครับ เป็น EP ที่ 29/99 นะครับ ในการลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในทุกๆวันตามคำมั่นสัญญาที่ผมให้ไว้กับลูกสาว ว่าจะต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายเป็นประจำนะครับผมให้ได้ทุกวัน ครบ 99 ครั้ง 99 วันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ได้ลุกขึ้นมาปฏิบัติภารกิจออกกำลังกายด้วยการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ ใช้ลานหน้าบ้านของตนเองนะครับผมด้วยการวิ่งจ็อกกิ้ง ใช้เวลาอยู่ที่ 30 นาทีกว่าๆครับวันนี้ <coughs> เดี๋ยวท่าต่อไปนั้นครับผมเราจะมาบริหารร่างกายส่วนต่างๆ ปรับระบบสมดุลให้กับร่างกาย ระบบการไหลเวียนของเลือด แล้วก็เป็นการออกกำลังกายอวัยวะตามส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่อนคลาย คลายเส้น คลายเอ็น คลายอาการปวด อาการเมื่อยให้กับร่างกายของเรานะครับผม ด้วยท่าบริหารต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการออกกำลังกายบริหารส่วนต่างๆของร่างกายกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ท่าแรกนะครับ <coughs> ท่าแรกนะครับ 20 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 ต่อเนื่องเลยครับ 20 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 18 9 20 ท่าต่อไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 7 8 9 10 ถัดไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 16 7 8 9 20ท่าต่อไปครับที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่าต่อไปครับหมุนแขนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20ท่าต่อไปจะเป็นการบริหารต้นคอนะครับด้วยการหมุนคอ ข้างละ10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10